วันนี้ไปเรียนแกะสลักมาสนุกดีค่ะ พี่หมูแฮมใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ คือปอเป็นช่างภาพ แล้วก็วันนี้จะมาขอเรียนอันนี้ด้วยฝากตัวเป็นลูกศิษย์
อ๋อได้ครับ
แต่ถ้าได้แค่ครึ่งเดียวก็ไม่เป็นไรมั้งคะ
ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็
<laughs> วันแรก
แอโรบิก ใส่ไปก็คิดถึงแม่ไป ป่านนี้แม่ก็เต้นแอโรบิกเหมือนกันอยู่ที่ระยอง
อือฮึ
มีดอ๋อ
พี่เคยมาเรียนยังคะ
ยังค่ะนี่มาวันแรก
อ๋อ โอเค หนูจะได้ไม่อาย <laughs> วันแรกเหมือนกันนะ ก็สนุกสนานดี เพราะว่าเขามีกิจกรรมทุกวันเสาร์อาทิตย์ให้แบบคนที่เป็นสมาชิกในคอนโดอะไรเงี้ยมาร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะจริงๆบอกว่าศิลปะมันเป็นอะไรที่แบบ มันมันเป็นงานสร้างสรรค์เนาะมันไม่ไม่
ใช่ครับ
เออมันมันคิดได้เรื่อยๆแล้วก็
ใช่
ทำให้คนอ่อนโยนเออใช่
มันไม่มีรูปแบบที่ตายตัว เราสามารถพลิกแพลงได้แต่ใช้หัว
ใช่ ใช่ค่ะ
หัวเราเป็นคนคิด แต่ดังนั้นนะครับ
ใช่
ก่อนที่จะมาตรงเนี้ย ใครล่ะครับจะเป็นคนจุดประกาย
พี่เลยครับอ๋อโอเค ได้แล้วเจอกันครับขอบคุณทุกคนครับ
เพราะเดี๋ยวต้องถามต้องมีอะไรถามคุณเอกเพียบเลย
ได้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 ยินดีครับ
เยอะมากเลยฮะ
อันนี้คุณโชเลขเราเองเนี่ยที่บอกว่าได้รับเลือกเป็นชุมชนน่าอยู่
มาพิสูจน์ว่าน่าอยู่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกบอกว่าโครงโครงการเนี้ยเป็นค่อนข้างน่าอยู่ทุกคนรู้จักกันทุกคน
ใช่ค่ะ
มีกิจกรรมร่วมกันตลอด
รู้จักกันอ่า เวลาที่มีกิจกรรมอะไรเนี่ยนะคะก็จะร่วมมือร่วมใจกันดีมากเลย
ก็พวกในเจ็ดคุณเอกนี่แหละครับก็เลยคุยกันเรื่องว่าที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวคงนัดกันกินข้าวกันสักรอบหนึ่งเพราะว่าคนนี้น่าจะเป็นกุญแจหลักสำคัญในการเข้าถึงว่าชุมชนที่เนี่ย น่าอยู่จริงหรือเปล่า
ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะแล้วได้รู้จักเพื่อนๆข้างห้องคนอื่นๆเราก็ได้รู้จักคนในอีกมิติหนึ่งในอีกแบบหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย
จากการที่ลงมาสัมผัสคือส่วนใหญ่ ที่มาอยู่ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสเรายิ่งมีคิดกิจกรรมอย่างเงี้ยโอ้โฮเราอยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเหมือนครอบครัวใหญ่ของเราเหมือนสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
อย่างงี้มันเป็นครอบครัวใหญ่มากเลยนะครับแล้วเราต้องอยู่ด้วยความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเนาะเหมือน
ใช่
เมื่อเสียงเพลงดังขึ้นผมก็ต้องยืนเข้าแถวไปเต้นกับเขาทุกคนก็ผลักว่าคุณชาวไปข้างหน้าเลยคุณชาวไปทุกคนยังไม่รู้ว่าผมเต้นไม่เป็น
ร่างกายเรามีสามสองโทรศัพท์เป็นสามสามเนี่ยขาดไม่ได้แล้ว
อืม
การออกกำลังกายก็อยากสามสิบสี่
สามสิบสี่ อ่า
การหายใจคุณยังไม่เป็น หลับปุ๋ย ไม่จะลาจะลา
ขอบคุณคุณป้า
ทุกคนจะเห็นว่าผมเป็นคนเต้นไม่เป็น
ไม่เป็นไรอาจารย์ผมรู้แล้ว
ไม่ฟิตแล้ว ไม่เหมือนตอนแรก
ครับ
ทำซ่า
ได้ครับอาจารย์
แล้วก็มีน้องอ้วนด้วยค่ะเป็นเด็กเล็กๆอายุประมาณสองขวบจะกรี๊ดตลอดเวลาคิดว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งคงต้องจับน้องอ้วนมานั่งถ่ายรูปเพราะว่าเขาดูน่ารักดีเป็นตัวของตัวเองค่อยๆเริ่มรู้จักคนเยอะขึ้นคิดว่ามันเริ่มมีสีสันละเริ่มน่าสนุกมากขึ้นเย้ <laughs>
ผมรู้สึกอยู่สบายมากสัมผัสได้ถึงการรู้จักกันน่ะในระหว่างคนในที่นี่คือดูเหมือนว่าคนทุกคนจะรู้จักกันน่าแปลกเราก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปในวันข้างหน้าสิ